และวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูส้มตำไร้ครกครับผม
พนมรุ้งเมนูสามัญประจำบ้าน
โอ้ยร้อนโว้ยร้อนร้อนร้อนฝนก็เหมือนจะตกอีกหาอะไรดื่มสดชื่นสดชื่นดีกว่า เครื่องดื่มที่มันสดชื่นเนี่ยมันก็ต้องดื่มโค้กสิครับผม เอ๊ะแต่ว่ากินโค้กแล้วมันก็ต้องหาอะไรกินเพิ่มอีกเปล่าวะ กินอะไรดีอะ กินโค้กไปแล้วก็อยากกินส้มตำวะ เฮ้ยแต่เราไม่มีครกนี่หว่า
แต่เรามีโค้กเฮ้ยแต่เราไม่มีครกนี่หว่า
แต่เรามีแก้วโค้กนะมันน่าจะใช้แทนกันได้หรือเปล่านะโอเคใช้แก้วโค้กนี่แหละแทนครกอืม ไปสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการพนมรุ้งเมนูสามัญประจำบ้านโอ้โห เมนูอร่อยประหยัดง่ายใครๆก็ทำกินเองได้ที่บ้านครับกับผมเชฟชานนท์ครับผมแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับอากาศมันอบอ้าวนะก็เลยอยากทานส้มตำครับแต่แบบเราไม่มีครกนะฮะแต่ไม่ใช่ปัญหาครับนี่เรามีแก้วโค้กครับผมและวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูส้มตำไร้ครกครับผม ก่อนที่เราจะไปทำส้มตำนะครับไปเดี๋ยวเราไปหุงข้าวเหนียวกันก่อนครับและข้าวเหนียวที่เราใช้ในวันนี้นะครับก็คือพนมรุ้งข้าวเหนียวเขี้ยวงูเป็นข้าวเหนียวที่เพาะปลูกในแถบภาคเหนือที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นแหล่งผลิตข้าวเหนียวขาวที่ดีที่สุดของประเทศไทยเมล็ดจะมีลักษณะยาวเรียวเล็กขาวเหมือนเขี้ยวงูเมื่อหุงสุกแล้วจะขาวมันวาวและมีกลิ่นหอมเหมาะมากเลยครับที่จะทานกับเมนูส้มตำไร้ครกของเราวันนี้ครับผมผมจะเอาข้าวนะครับไปล้างนะครับหรือว่าไปซาวนะครับ เมื่อเราล้างข้าวเหนียวเสร็จแล้วนะครับเราจะแช่ข้าวเหนียวนะครับทิ้งไว้เป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผม ข้าวของเรานะครับก็แช่ไว้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเอาน้ำนะครับที่เราแช่ไว้เนี่ยออกไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราจะเติมน้ำลงไปครับผม โอเค หลังจากนั้นนะครับปิดฝาครับผมอย่าลืมนะครับเช็ดก้นหม้อให้แห้งด้วยนะครับผม หลังจากนั้นวางลงไปเลย กดลงได้เลยครับผม และระหว่างที่รอข้าวเหนียวของเรานะครับสุกนะครับเดี๋ยวเราไปทำส้มตำไร้ครกกันเลยครับผมและวัตถุดิบที่เราใช้กันในวันนี้นะครับมะละกอถั่วฝักยาวมะเขือเทศมะนาวกระเทียมพริกนะครับถั่วครับผมน้ำปลาน้ำตาลมะพร้าวนะครับ มาครับผมมาถึงขั้นตอนนะครับการจัดการมะละกอกันนะครับผมนี่ใช้มีดนะครับปอกเปลือกอย่างนี้นะฮะง่ายๆเลย ขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะใช้มีดนะครับในการสับมะละกอแบบนี้นะครับผม นี่นะครับที่มาของปาปายาป๊อกป๊อกนะครับฟังเสียงฮะ จากนั้นนะครับใช้มีดนะครับสไลด์ลงไปได้เลยนะครับผมวิธีการนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นวิธีการแบบบ้านๆนะครับผมเราจะได้เส้นนะครับที่มันขนาดไม่เท่ากันนะครับผมแต่มันก็เป็นอีกหนึ่ง texture ที่กินแล้วก็แบบเฮ้ยเล็กบ้างใหญ่บ้างนะฮะ เมื่อเราสับมะละกอเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ลักษณะหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับไม่เท่ากันนะฮะ เราจะเอาไปล้างน้ำนะครับเพื่อล้างยางเขาออกนะครับผม เมื่อเราล้างแล้วเรียบร้อยนะครับมะละกอของเรานะครับเมื่อยแขนอยู่เหมือนกันนะพลังหมดนะขอดื่มน้ำสักหน่อย น้ำแข็งอันนี้นะครับอย่าทิ้งนะฮะเพราะว่าเราจะใช้น้ำแข็งอันนี้นะครับทำให้มะละกอของเรานะครับมันกรอบนานนะครับผมก่อนอื่นอย่าลืมล้างนะครับ แล้วก็อย่าล้างเยอะนะครับเดี๋ยวน้ำแข็งของเราละลายหมดนะครับตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะครับ คนเขานะครับให้น้ำแข็งมันไปอยู่ทั่วของมะละกอนะครับผมประมาณนี้ครับจะทำให้มะละกอของเรานะครับกรอบนะครับสู้ฟันนะครับได้อย่างยาวนานเราจะทิ้งไว้แบบนี้นะครับสักแป๊บหนึ่งเมื่อเราตำทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถหยิบตรงนี้นะครับใส่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ถุงนะครับที่เราไปซื้อของจ่ายตลาดนะครับอย่าทิ้งนะฮะเดี๋ยวเราจะมา ทุบนะครับกระเทียมนะครับแล้วก็พวกพริกต่างๆในถุงใบนี้นะครับผมครับทุกครั้งนะครับที่ใช้ถุงนะฮะอย่าลืมล้างนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาปอกกระเทียมกันนะครับผม พริกนะครับใส่ไปเลยครับสองเม็ดนะครับผม ในขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะทุบนะครับพริกกับกระเทียมนี่นะครับผมนี่นะครับน้ำตาลมะพร้าวนะครับก็เป็นเครื่องปรุงของเรานะครับเราก็เอามาทุบเอ้ยอันนี้น้ำตาลมะพร้าวทุบดี ส้มตำไร้ครกนะฮะมันต้องเป็นแบบนี้ครับผม นี่เห็นไหมครับว่าเหมือนเราใช้ครกกับสากจริงๆเลยนะครับมาถึงขั้นตอนนะครับการปรุงรสชาติของเรานะครับผมนี่เราจะปรุงรสชาติด้วยสามอย่างด้วยกันนะครับผมหนึ่งก็คือน้ำปลานะครับสองนะครับน้ำตาลมะพร้าวนะครับแล้วก็สามมะนาวนะครับผมตอนแรกนะครับใส่น้ำปลาลงไปเลยหลังจากนั้นนะฮะใส่ตัวน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับผม เราจะใช้ช้อนนะครับบี้น้ำตาลมะพร้าวนะครับกับน้ำปลาให้เข้ากันดีนะฮะ ประมาณนี้ครับ เมื่อน้ำตาลกับน้ำปลานะครับละลายเข้ากันดีแล้วนะครับเราจะมาใส่ตัวมะนาวลงไปนะครับผม เราจะใส่เปลือกไปด้วยเพราะว่ากลิ่นต่างๆนะครับในผิวของมะนาวเนี่ยมันก็ช่วยเพิ่มความหอมนะครับผมจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตัวถั่วฝักยาวลงไปด้วยนะครับ บิดถั่วฝักยาวลงไปครับ ประมาณนี้นะครับ ตามด้วยมะเขือเทศครับผม เรามาใส่ตัวกระเทียมนะครับกับพริกที่เราทุบไว้แล้วนะครับผมใส่หมดเลยนะครับหอมๆ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่มะละกอนะครับที่เราแช่น้ำแข็งไว้ลงไปได้เลยนะครับผมไม่ต้องเอาน้ำแข็งลงไปนะฮะ ขั้นตอนนี้นะครับเราจะบีบน้ำออกจากมะละกอนะครับผม แล้วก็ใส่ลงไปได้เลย ก็มาถึงขั้นตอนนะครับที่เราจะต้อง ผสมนะครับส่วนผสมทั้งหมดนี้นะครับด้วยการเขย่าครับผมถุงนะครับถุงพลาสติกไม่ต้องทิ้งนะครับเราจะเอาไว้ปิดนะครับเป็นฝานะครับที่ช่วยในการเขย่านะครับผมแต่เราต้องล้างก่อนนะครับเพราะว่าเราตำกระเทียมลงไปแล้ว ครอบลงไปได้เลยนะครับผม แบบนี้นะฮะแล้วก็หนังยางนะครับก็ปิดแบบนี้นะฮะ นี่เสร็จแล้วครับผมในขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันครับผม music มา ส้มตำของเรานะครับก็เช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับข้าวเหนียวของเรานะครับหุงสุกได้ที่แล้ว โอ้โหเห็นไหมครับว่ามันยังเงานะครับวาวขาวเหมือนเขี้ยวงู มาครับเดี๋ยวเราเอาข้าวเหนียวของเรานะครับที่หุงใหม่ๆเนี่ยนะฮะใส่ลงไปในจานเลยนะครับผม เมื่อเราใส่ข้าวเหนียวลงไปแล้วนะครับมันก็ต้องตามด้วยส้มตำไร้ครกของเราสิครับ ในขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาโรยถั่วกันครับผม เรียบร้อยแล้วครับนี่ส้มตำไร้ครกของเราครับผม มาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า ส้มตำนี่เรียกว่าแซ่บมากๆเลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเราไม่ได้ใช้ครกไม่ได้ใช้สากเลยนะครับนี่แต่ออกมาหน้าตานะครับดูดีสวยงามมากๆเลยนะครับแซ่บถึงเครื่องครับผมข้าวเหนียวเนี่ยนะครับมันนุ่มนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับตามคุณสมบัติของเขาครบทุกประการเลยครับผม และอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการพนมรุ้งเมนูสามัญประจำบ้านของเราด้วยนะครับเมนูอร่อยประหยัดง่ายใครๆก็ทำกินเองได้ที่บ้านหมดเวลาลงแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ